ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาหาคุณ ในตอนนี้ ในคลิปนี้ คือเรื่องไหนนะคะ ใช้พี่ไพ่อะไรนะ Christmas Spirit เป็นธีมคริสต์มาสเปิดให้คุณนะคะ สิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ คือเรื่องใดบ้างคะ ให้พี่ไพ่บอก อันนี้ไพ่น่ารัก อุ๊ย อะไรเนี่ย สักอย่าง Breeze น่ารักเนาะ Breeze เหมือนการขอพรป่ะ Trust คือความเชื่อมั่น อันนี้อะไรอะ Price Press อะไรสักอย่าง ใดๆคือต้องแปล <laughs> ใต้สำรับเป็น safety สุนัขจิ้งจอก Spirit Animal ข้าพเจ้าเองนะคะ Safety เป็นพลังงานปกป้องคุ้มครองก็ได้ หรือไพ่ที่บ่งบอกถึงความปลอดภัย เดี๋ยวแปลให้สักครู่ค่ะ ก็แปลมาแล้วเรียบร้อย อันนี้อ่านว่า press นะคะ เก่งภาษาอังกฤษมาก อ่านผิด <laughs> ขออภัย อันเนี้ยไพ่ใต้สำรับ safety ไพ่ใต้สำรับของคุณเนี่ยบอกถึงการได้รับการปกป้อง คือเหมือนไพ่กำลังบอกว่า ถ้าคุณรู้สึก อันนี้มันเป็นไพ่ใต้สำรับเนาะ คือไม่รู้ว่าเหมือนนัยยะบางอย่างของไพ่อะกำลังออกมาบอกว่า อย่าเหมือนกับคุณ เหมือนกำลังจะบอกว่า ไม่อยากให้คุณวิตกกังวล เหมือนให้คุณ วางใจ ว่าคุณเนี่ย จะปลอดภัย มันเหมือนกับคุณได้รับพลังของการปกป้องคุ้มครอง จากพลังงานบางอย่างที่เขาโปรเทคคุณอยู่ อันนั้นคือไพ่ใต้สำรับ แล้วก็ไพ่ที่คุณได้อะ อยากให้เห็นหน้าไพ่แบบ ชัดๆ บริสอันเนี้ย เหมือนกับเป็นความสุขอุดมสมบูรณ์ ถ้าคุณเคยขอพร ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออธิษฐานต่อท่านเนี่ย ขอ ความสุข ความ อุดมสมบูรณ์ ให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณเนี่ย ไพ่กำลังจะบอกว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจ จะ คือบางท่าน อาจจะได้รับแล้ว แต่บางท่าน อาจจะ กำลังรอดูอยู่ หรือว่า เขาเรียกอะไรนะ มันยังไม่ได้ perfect หรือ สมบูรณ์แบบ ในความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่คุณ อธิษฐานไว้หรือว่าคิดไว้ในใจเนี่ย ณ ตอนนี้ต่อให้มัน ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบขั้นนั้นน่ะ แต่ว่าไพ่บอกว่าให้คุณ รู้สึกวางใจได้เลยว่า ความอุดมสมบูรณ์หรือว่าความสุขนั้นที่คุณ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ด้วยความสมบูรณ์แบบหรือว่าความอุดมสมบูรณ์ ที่คุณต้องการเนี่ย มันกำลัง เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ มัน เหมือนกับว่ามัน จะต้องใช้เวลาอีกสักพัก แต่ว่าคุณได้รับความสุขเนี้ย ความสมบูรณ์แบบเนี้ย ในชีวิตแน่นอน นะคะ แล้วก็ ไพ่ใบถัดไปก็เหมือนจะมาย้ำว่าให้คุณเชื่อมั่น Trust เนี่ยก็คือความเชื่อมั่น ไพ่บอกว่าให้คุณศรัทธาในเส้นทางที่คุณเดิน จง เหมือนกับคำพูดว่าจงมีศรัทธาในเส้นทางของเจ้า และ ให้เชื่อ พลังของ จิตวิญญาณภายในหรือว่าสัญชาตญาณของคุณ คือในณตอนนี้มันเหมือนกับ ถ้าเท่าที่ อ่านไพ่มาหลายคลิปเนี่ย ไพ่ บอก เกือบทุกคลิปเลยในเรื่องของสัญชาตญาณภายใน เพราะว่า เกดก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องที่ณจุดเนี้ย ทุกคนกำลังถูกกระตุ้นความสามารถจากพลังข้างในไม่ว่ามันจะเป็น inner ด้านไหนของคุณน่ะ มันกำลังถูก เขย่าหรือว่าถูกกระตุ้น ให้ คุณเชื่อ หรือสัมผัสในสิ่งนี้ได้ชัดเจนมากขึ้น จากพลังงานโลกที่ กำลัง up level ขึ้นไป เปลี่ยนแปลง ก็ส่งผลให้มนุษย์ก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย เพราะฉะนั้น ไพ่ของความเชื่อมั่นหรือศรัทธาเนี้ยออกมา มันไม่ได้บ่งบอกถึงความเชื่อมั่น ที่แปลเพียงแค่คำพูดอะ แต่มันเหมือนกับไพ่กำลังจะบอกคุณว่าให้คุณเชื่อมั่น ในสิ่งที่คุณ ความอุดมสมบูรณ์หรือความสุขที่คุณ ต้องการไปถึง หรือแม้กระทั่งความ perfect อุดม สมบูรณ์แบบ ที่คุณต้องการในชีวิต ไม่ว่ามันจะเป็นระดับไหน มันจะชัดเจน อยู่แล้วในสัญชาตญาณหรือ inner ข้างในของคุณ แล้วก็ไพ่ก็บอกว่าให้ สิ่งเนี้ย คือให้คุณฟัง sense ของคุณเนี่ย ปัญญาญาณข้างในของคุณเนี่ย จะ guideline คุณคือจะนำทางของคุณ ให้ปลอดภัย แล้วก็ไปถึง ความสำเร็จหรือสิ่งที่มุ่งหวัง ในที่สุดนะคะ ไพ่ใบนี้ Praise หมายถึงการชื่นชม การชื่นชมเนี่ย เป็นไปได้ทั้ง ไพ่กำลังบอกว่า นอกจากความเชื่อมั่นที่คุณ ต้องมีความศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในตนเอง หรือในเส้นทางของคุณ ความไม่หวั่นไหว ต่อทุกสิ่งที่อาจจะมาบั่นทอนเนี้ย สิ่งที่สำคัญคือการชื่นชมในตัวเอง การชื่นชมอ่ะมันเหมือนกับ การรู้สึกถึง ถึงพลังที่มีคุณค่าในตัวของคุณน่ะ เพราะว่าพอเรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า นั่นคือการที่เรารู้สึกชื่นชม กับพลังข้างในของตัวเรา ความเป็นตัวเรา แล้วก็ไพ่ใบนี้กำลังคือเขาก็บอกได้อย่างว่า มัน อาจจะเป็นการชื่นชมของคนรอบข้างของคุณก็ได้ คือคุณอาจจะรู้หรือว่าไม่รู้ แต่ว่า คือมันแปลได้สองอย่างเนาะ ถ้ามองจากทั้งหมดเนี่ย เหมือนกับ ความสมบูรณ์แบบ หรือความสุข ความอุดมสมบูรณ์ที่คุณกำลังได้รับ ในเวลาที่กำลังมาถึง หรือเวลาข้างหน้านี้ มันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ คุณได้รับการชื่นชมจากคนรอบข้างก็ได้ คือนอกจากการชื่นชมในตัวเอง เหมือนกับว่าพอเราไปถึงจุดที่มีความสำเร็จหรือความสุข สมหวังในใจเกิดขึ้น นอกจากคนที่เป็นคนที่อยู่รอบข้างตัวคุณเนี่ยเขาจะชื่นชมคุณแล้วอะ แม้กระทั่งตัวเราเองเราก็จะรู้สึกถึงความภาคภูมิใจในความสำเร็จหรือว่าความสุขที่เราคว้ามาได้เนี่ย ไพ่ก็เลยเหมือนขึ้นมาย้ำว่าให้คุณ มีความเชื่อมั่นไว้อะ ว่าสิ่งเนี้ย เข้ามาถึง หรือว่าสำเร็จขึ้นในชีวิตคุณแน่นอน ความสุขใดที่คุณต้องการ ความสำเร็จใดที่คุณมุ่ง ไปสู่สิ่งนั้น เมื่อมีไพ่ของการชื่นชมยินดี คืออันเนี้ยมันไม่ใช่ชื่นชมอย่างเดียว ถ้าเราดูจากหน้าไพ่เนี่ย เขาเป็นธีมคริสต์มาส แต่ว่ามันจะ เนี่ยมันเหมือนกับ น้องกวางก็ไม่ได้อยู่ตัวเดียวเนาะ น้องกวางก็ยังมีเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่ เป็น ใครก็ตามที่มาร่วมชื่นชมยินดีด้วย มันก็เลยบ่งบอกถึงบรรยากาศของการเฉลิมฉลอง การชื่นชมยินดีกับสิ่งที่มันเป็นความสำเร็จของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ารวมกับไพ่ใต้สำรับซึ่งเป็นThe Fox เนี่ย Safety ไพ่เนี้ยกำลังจะบอกว่า ให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะเดินต่อไป อย่าหวั่นไหวกับ สถานการณ์หรือบางอย่างที่มาทำให้คุณรู้สึก ไม่โอเค หรือสะดุดลงเนี่ย ก็คือ ให้คุณ เมื่อคุณได้มาฟังคลิปเนี้ย ไพ่ เหมือนไพ่ออกมาเป็น ไกด์ไลน์ถึงความสำเร็จ ที่กำลังมาถึงตัวคุณ ในสิ่งที่คุณกำลัง มุ่งหวัง ที่จะไปถึงเนี่ย มันมีความสำเร็จ มันมีความสุข ความอุดมสมบูรณ์รอคุณอยู่ข้างหน้า อย่าได้หวั่นไหวกับอะไร อย่าไปสะดุดกับบางอย่างที่อาจจะมีเข้ามาระหว่างทาง ขอให้คุณเชื่อมั่นไว้โดยเฉพาะสัญชาตญาณของคุณเอง ภายใน เขาเรียกจิตภายในของคุณ แล้วก็ เดินหน้าต่อ เชื่อในเส้นทางที่คุณเดินนะคะ แล้วความสุขความสมหวังทุกอย่าง ก็ รอคุณอยู่ข้างหน้าแล้ว รอคุณเดิน ไปสัมผัสแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับพี่ไพ่ธีมคริสต์มาส ซึ่งยังไม่ใช่คริสต์มาส <laughs> ยังไม่ถึงเทศกาลคริสต์มาส <laughs> โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ